คำอธิษฐานแผ่บุญ ข้าพเจ้า ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ ทั้งหมดนี้จงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกขั้นสูงสุด สรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวา ในหมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหู เจ้ากรุงพลาลี โอปปาติกะ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระเพลิง พระพลาย พระริพิรุณ พระยาครุฑ พญานาค พร้อมบริวารคันทัต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายที่เอ่ยนาม และมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร สามสิบเอ็ดภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญ บารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว โดยท่วนทั่วทุกตัวตน ทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ สาธุ สาธุ สาธุ